ปกติจอทั่วไปของ Alphard Vellfire เริ่มต้นก็คืออยู่ที่
มีการ์ตูน ด้วย
หก นิ้วครึ่งถึง เจ็ด นิ้วนะครับ แล้วก็มี เก้า นิ้วนะครับ แต่ตอนนี้เราสามารถใส่จอได้ถึง สิบห้า นิ้วเลยนะครับผม อ่าเป็นไงบ้างนี่ป๊ามีจอตัวใหญ่มาให้เอาไหมชอบไหม
น่าจะ
โอ้ยรู้ไหมจอ
ชอบ
ชอบนะจอ
ชอบทุกอย่างเลย
ชอบทุกอย่างเลยทำไมถึงชอบทุกอย่างเลยล่ะ
มันสนุกคันไหนก็ได้
ว่ามันชอบทั้งไหนก็ได้ชอบคันไหนก็ได้แต่ชอบคันนี้มากกว่าหรือเปล่าล่ะ
ชอบคันนี้มากกว่า
อ๋อเพราะมันมีจอใหญ่ไงครับผมคือจอใหญ่เนี่ย
มีกระตูนแบบ
มีการ์ตูนด้วยใช่
ใช่
ปกติจอทั่วไปของ Alphard Vellfire เริ่มต้นก็คืออยู่ที่
มีการ์ตูน ด้วย
หก นิ้วครึ่งถึง เจ็ด นิ้วนะครับ แล้วก็มี เก้า นิ้วนะครับ แต่ตอนนี้เราสามารถใส่จอได้ถึง สิบห้า นิ้วเลยนะครับ ใหญ่เต็มตานะครับ เหมือน Alphard ตัว สี่สิบ ได้เลยนะครับ ยังไงใครที่สนใจนะครับที่ร้าน GODTOWA ก็ได้ครับ
ดูตรงนี้
ครบจบที่เดียวเลยจริงๆ